สวัสดีค่ะ วันนี้ไปซื้อของมา พี่ๆน้องๆอยากทานของหวานนะคะ ก็เลยทำฟักทองบวชแกงบวชนะคะ หรือว่า coconut with pumpkin นะคะ ซื้อฟักทองมาละ ชิ้นแค่นี้ก็จะประมาณ ห้า ดอลลาร์ ประมาณ แปดสิบ บาทค่ะ เมืองไทย แล้วก็ตามด้วยกะทิค่ะ กะทิ ก็กระป๋องละประมาณ สามสิบ บาทนะคะ ที่นี่พร้อมแล้วค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย อร่อยหรือยังไงก็คอยดูกันนะคะ ฟักทองบวชค่ะ อาหารหวานค่ำคืนนี้ ส่วนพี่เขยก็จะทำอาหารไทยให้ทานด้วยค่ะ